ผมถอด เจ้ากันโคลนใต้ท้องรถออกมาไว้แล้วนะฮะ เอามาวางไว้ตรงนี้ ทีนี้จะพาไปดูก็ใช้ หกเหลี่ยมเบอร์เดินกับตัวข้างบนนะครับ ไม่ทราบว่าผมเข้าใจถูกต้องหรือเปล่า ว่ามันเป็นจุดถ่ายน้ำมันออก นี่ครับ อยู่ตรงนี้ แล้วมีอีกจุดหนึ่งตรงนี้ไม่รู้ว่าตัวไหนแต่ตัวนี้ผมจะขันออก ถ่ายน้ำมันออกดูนะครับ ก็ขัน ทวนเข็มครับออก นะครับ ลองหมุนนะ มาดูซิว่าจะใช่ไหม ไม่ใช่ก็เจ๊ง น่าจะใช่เพราะว่าใช้ เบอร์หรือขนาดเดียวกัน ล่วงลงมาแล้ว ครับ กลิ่นน้ำมันเกียร์ใช่ครับตัวนี้ถูกต้องครับโอเค เดี๋ยวมันไหลออกไปก่อน แล้วค่อยมาดูอีกทีครับ โอเค ก็จะได้กี่ลิตร